สบายดีสวัสดีพีน่น้องบอสกูทุกคนจ้าแม่สบายดีสบายดีอีแม่ฮาก็มาแต่ขายเครื่องพี่น้อง <c oughs> มัดแล้วบ่าหม่พี่ไก่เจ้าไก่มัดแล้วไห้กับปหาน้องอนุนพีน่น้องเฮ้ยกินหอยวะลุงกินหอยวะลุง สวัสดีครับลุงป้าสบายดีสว,ส,ดสวัสดีนะครับ<อ>นางเล่นกับไม้เท่าพี่น้องส่วนเ<อ>บากุ้งพี่กะไปเห็ดเปียกต่อพี่น้องลุยง,งานต่อมัดเล็กแล้กก็เตรียมเสียนตีแบบเทีคานพี่น้องการมัดเล็กไม่อนีกัน่าสิแล้ว เพราะว่ายังเลือแต่อันมุงทางกลางพี่น้องสมิงกับน้องอนุ่นกับบริไปได้พี่น้องมื่อนี้เมื่อนี้กัพายุเข่าจ้าพี่น้องก็เลยบริพาหน้องอนุ่นไปเพราะว่าอากาศมันหนาวยันลูกปสบายบอกกุ้งก็เลยไปกับอีพ่อแลอ้วก็ไอเมื่อนี้ก็เลยยื้กันสามคนมาลุงเนาะน,นันฮัน สังเกตบึงต้นใหม่ใบหญ่พี่น้องลมแห้งมือนี่นะพะยุเข,ข่าคือเมื่อวานนี่หันหยิบยุพี่น้องแต่มือนี่หันชิมีลมนำ้ำลมแห้งขนาดเลยก็เลยบริเ้าหนอนไปพี่น้องมึอนี้อยู่เฮื่อนทรงไม่ลูก สบายดีจ้าพี่น้องุระชาคนะจะได้พี่น้องสภาพอากาศอยู่ในมุมไรบอนอ่ามีพายุเข,ข่าวพี่น้องมณีบ้านสาวมิงกะคืนวันนี้ฝนตกนะแล้วาจะมือในกามีอากาศหนาวนพี่น้องเมื่อนี้ครับถืว่าหนาวกว่าเมื่อวานนีกการรักษาสุขภาพกันในนัจาพี่น้องเพราะช่วงนิกะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยพี่น้อง เอากระโบหัวคนที่ตกแห้งยู่ได้นะพี่น้องเพราะอากาศมันก็ะห่อนมาหลายมือแล้วรักษาสุขภาพได้เยพี่น้องเดินทางไปไหนกะขอให้ปลอดภัยเมื่อสู่สุขคนเดินพี่น้องแล้วกะขอบคุณเอฟซีที่เข้ามาติดตามแล้วกะให้กำลังใจทางช่องน้องอนุรัตนน์ล้วกะช่องกุ้งบาลาน้องอนุนพี่น้องเดด้อน้องอนุครับน้องอน,นุครับน่าลินพี่น้อง,อง,อง,อง Yeah. <laughs> you กายอยากสวิงกริทายผับวรรณการหาพี่น้องเบิงพี่น้องว่าสภาพอากาศอยู่บ้านสวิงตอนนี้ันเป็นจังใดอย่างที่พี่น้องเห็นนะจ้าลมแห้งแห้งคนเออลมแห้งขักพี่น้องเอผม,มาเทาบนเจ๊พี่น้องใส่แพตตะโลมัด <laughs> วายบอลลุกอยู่ขัดขนาดเลยไม่เท่าเจ๊นี่บ่ลลุกไหม่าน่อยเอ้ยเด็ก <laughs> เตย อนนี้แม่พันกากำลังสีอันต้มคะ,ะใส่ปลาแห้งเดจ้าพี่น้องแม่พันใส่เกื่องครบแล้วล่ะกะนสำน้กเอามาขางดังฟืนเดจ้าพี่น้องน้องอนนครับเล่นยังหลูกเล่นยังฮะเล่นยังหลุดมันเล่นยังหลูกึจะเล่นยังลรกเออเล่นก็ไม่เ่าว่หลูก เอ,อ๊น้องอนุนครับสวัสดีทักทายลุงป้าอะไรยังครับฮะทักทายลุงป้าอะไรยังครับน้<ล>องอน,นุน<ๆ>กะเตรียมพร้อมพ,อมพี่น้องใส่เสื้อแขนยาวใส่หมวกใส่ถุงตทีมเนะอะลุงเนอะอากาศมันหนาวจ้าพี่นออ้อง พาพันอยู่แต่ในห้องก็ใหญ่พันเงาจ้าพี่น้องก็เลยพาอ,ออกมานั่งเล่นอยู่ในตลางเฮือนนะลุงเนาะแม่นบลุกฮะแม่นบ่แม่นบ่กูกูกูกอาเอกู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 กคลิปนีก้กะขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อ เาามาบิงกฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอนอนท์รัชนนน์นเดอจ้าพี่น้องแล้วก็ขอฝากช่องน้องคอนสวรรค์เคสามน,ำนํำเนเดอพี่น้องฝากพี่น้องเบิงแยงเนเดอเป็นจังได้กันให้พี่น้องคอมเมนต์แนะนำ้ามาใดเลยเดเอจ้าพี่น้องขอบคุณถุกการติดตามถูกกำลังใจนํำเด้พี่น้องอยู่ดีแมแห้งไว้สกู๊ดุกคนจ้าพี่น้องรักษาสุขภาพกันในเดอร์ ลาไปก่อนพี่น้องเจอกันคลิปหน้าจ้าสบายดีสบายดีเด้อน้องนนบายบายดุบายเด้อลูกบายเด้อลูกบายบายครับบายบายครับผมแน่แหน่แน่บายบายครับแหนาโน